คนหลายแฮงพี่น้องเอ๋ยสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผมวันนี้นะฮะบ่าวโบจะมาอัปเดตสนามบินสุวรรณภูมินะฮะ สวัสดีวันที่เจ็ดนะฮะเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาทีนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งผู้โดยสารขาเข้าประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมครับ มองไปไกลๆก็จะเห็นทัวร์กรุ๊ปใหญ่ๆนะฮะ กำลังเดินมาครับท่านผู้ชมครับ สงกรานต์ปีนี้แตกแน่นะครับท่านผู้ชมครับสงกรานต์ปีนี้คงจะเป็นอะไรที่ บอกได้เลยว่าอลังการมาก โอ้โห มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มื่อนี้บาบุกที่ว่ามาอัปเดตนะฮะ อัปเดต สถานการณ์ของสนามบินสุวรรณภูมินะครับก่อนสงกรานต์นั่นเอง เดี๋ยวบาโบจะไปยืนอยู่จุดๆอีกมุมมุมหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะของฝั่งขาเข้าสนามบินสุวรรณภูมิ บรรยากาศของเดือนเมษาหน้าร้อนพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นักท่องเที่ยวก็จะเข้ามาเล่นสงกรานต์แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะเป็นการเฉลิมฉลองสงกรานต์สงกรานต์ไทยเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้จะ ขึ้นทะเบียนเป็น มรดกโลกทางวัฒนธรรมนะฮะ ความสะดวกสบายของเมืองไทยร้านค้าก็มีให้บริการ จากจุดจุดนี้นะฮะมองไปไกลๆก็จะเห็นนะฮะนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้า ประเทศไทยนะฮะ แน่นอนครับพี่น้องครับนะฮะเสน่ห์ของเมืองไทยนะฮะ ทั่วโลกก็ต่างอยากจะมา สัมผัสนะฮะครั้งในชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ สงกรานต์นี้ถือว่าเป็นสงกรานต์ที่ประเทศไทยจะ จัดยิ่งใหญ่ทั้งเดือนเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ตามคำขอของ เอฟ ซี ว่าให้บาวโบมาอัปเดตนะฮะ สถานการณ์ของสนามบินสุวรรณภูมิก่อนวันสงกรานต์ให้เบิ่งแหน่ให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้บาวโบเองก็มีโอกาสได้มา รีวิวนะฮะ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมา เมืองไทยนะฮะ อันนี้คือจุดนัดพบนะฮะ แล้วมองไปด้านหน้านะครับฝั่งนู้นยาวไปยาวไป ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวที่ หลั่งไหลลงจากเครื่องบินนะฮะ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวโบเองก็เห็นว่ายังไม่เยอะมากสักเท่าไหร่นะครับ ฝั่งมุมนี้ที่มองไปก็จะเห็นบันไดเลื่อนนะฮะ เห็นบันไดเลื่อนพี่น้องเอ๋ยบันไดเลื่อนที่ โอ้ สลับซับซ้อนเนาะจักทางใดเป็นทางใด เงินประเทศไทยเพิ่นสร้างได้จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่เคยมาบอกกันเลยว่าหลงทีป ไปบ่ถูก กว้างใหญ่กว้างไกลประเทศไทยสร้าง ขึ้นมาไว้ให้ เพื่อความสะดวกสบายของ ผู้ที่มาชมใช้ สนามบินแห่งนี้ จากด้านหน้าของบาวโบจะเป็นขาเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ขาเข้าประเทศไทย ด้านบนถัดขึ้นไปก็จะเป็นขาออก ขาออกจากประเทศไทยเดี๋ยวบาวโบจะขึ้นไปเก็บภาพบรรยากาศ ให้ท่านผู้ชมได้ชมอีก จากฝั่งนี้นะฮะคืออุโมงค์ที่เชื่อมต่อนะครับเชื่อมต่อไปอย่างลานจอดรถนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ รถยนต์นะฮะเข้ามาส่งผู้โดยสารเพื่อจะออกจากประเทศไทยนะฮะ คือขาออกนั่นเองครับ ตอนนี้บ่าวโบยืนอยู่อุโมงค์นะครับอุโมงค์ที่ เชื่อมต่อจาก ลานจอดรถนะครับเพื่อจะเข้าไปยังสนามบินสุวรรณภูมินะครับ เข้าไปห้องโดยสารนั่นเองนะฮะ คือบอกกันเลยว่าสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยขนาดสะพานเชื่อมต่อไปยัง อาอาคารยังติดแอร์นะฮะเย็นนะฮะเย็น โอ้ฝั่งนี้ก็จะเป็น มองเห็น รถนะฮะที่จะมาส่งนะฮะ ส่งญาติหรือว่ามาส่ง พี่น้องเพื่อนๆนะฮะ ด้านบนก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ฝั่งขาออกนะฮะ บ่าวโบจะเดินเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าไปรับชมบรรยากาศของ ผู้โดยสารนะฮะผู้โดยสารที่ จะเดินทาง เข้ามาประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับที่บ่าวโบถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับโอ้โหฝั่งนี้ครับเริ่มมากันเยอะมากแล้วครับ คือมองจากสายตาผมว่านะฮะ เยอะมากครับเยอะมากครับหลายอีดีพี่น้อง บ่าวโบ้ก็จะซูมเข้าไปใกล้ๆนะฮะ ทั้งฝั่งที่เป็นบันไดเลื่อน และก็ฝั่งที่เป็นผู้โดยสาร ที่เดินทางเข้าประเทศไทย โอ้โหเยอะมากนะครับ ท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับว่าวันวันหนึ่งนะฮะเดินทางเข้ามาประเทศไทยนะฮะ ขนาดนี้นะฮะเดือนหนึ่งจะขนาดไหน ตลอดทั้งเดือนสงกรานต์นี้ก็จะเป็น ภาพบรรยากาศที่บอกกันเลยว่า บูมแน่ประเทศไทยนะฮะ มี เอฟ ซี ได้คอมเมนต์คลิปวิดีโอบ่าวโบ้นะครับนะครับประเทศไทยก็ได้ รายได้นะฮะจากนักท่องเที่ยวก็หลักๆเลยนะครับ มื้อนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่ามีโอกาสได้มา ถ่ายทอดเรื่องราวหรือว่าอัปเดตให้พี่น้องได้เห็นให้พี่น้องได้เบิ่งนะฮะภาพบรรยากาศของผู้โดยสารที่เดินทางเข้า ประเทศไทยนะฮะ นี่คือสนามบินสุวรรณภูมิ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะเดินขึ้นไปด้านบนอีกพี่น้องเอ๋ยเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอีกจุดจุดหนึ่งมุมมุมหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งผู้โดยสารที่ลงจากเครื่องนะครับ แล้วก็จะมี ทัวร์นะครับหรือว่าญาติมารับ ตรงจุดนัดพบนะครับ คือเครื่องบินนะก็จะสลับกันลงมาเป็นเที่ยวๆนะครับจะไม่มาบูมทีเดียวนะนะ
ไทยไม่จะคือเข้าไปไทย มารีวิวความรู้สึกของเขา
ผู้โดยสารก็จะลงจากเครื่องบินมา เรื่อยๆนะครับ โอ้โห
สวัสดีครับ
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ปูนปูน
ครับ ผมมาอยู่ที่
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยประเทศไทย
ที่จะ ได้สัมผัสได้มารีวิว
อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำเนาะพี่น้องเนาะ
มี เอฟ ซี ที่เขา
นี่คือความตื่นเต้น
บอกว่าน้องลองพูดตามลองพูดภาษากลางหน่อย
นะฮะ นี่คือความภาคภูมิใจ
รับรองว่าคนจะติดตามน้องเยอะแน่
ที่ประเทศไทยนะฮะ
ความแนะนำดีๆนะครับ
มีนะฮะ แบบชาติอื่นไม่มีนะครับเพราะว่า
ว่า
ผู้คนทั่วโลกก็ต่างหลั่งไหลที่อยากจะมาประเทศไทย
ดูครับด้านหน้าความยิ่งใหญ่อลังการ เป็นที่ว่า
บ่าวโบเองก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้รับชมเนาะพี่น้องเนาะ ว่านี่คือประเทศไทย ก่อนสงกรานต์จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะเดินลงไป
ก็ยังมีกันมาแบบต่อเนื่องเลยนะครับ
ด้านล่าง เห็นไหมครับท่านผู้ชมคือสนามบินแน่นเอียด นี่แหละครับคือประเทศไทย ที่ว่า
ถือว่าแน่นนะครับแน่นสนามบินเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหอัปเดตการท่องเที่ยวของไทยนะครับ ตอนนี้บ่าวโบ้ก็จะเดินลงไปชั้นล่างนะครับชั้นล่างที่จะ เป็นชั้นที่ไปเชื่อมกับ สถานีรถไฟฟ้าเนี่ยฮะ Airport Link นั่นเองนะครับ Airport Rail Link นะฮะ คือบอกกันเลยว่านักท่องเที่ยวเนี่ยครับจะรู้จักเส้นทางนะฮะการเดินทางนะครับจากสนามบินไปยังแหล่งท่องเที่ยวของเมืองไทย บ่าวโบ้เองก็ไม่รู้ว่านักท่องเที่ยว พูดอะไรจังใดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเดินลงมาแล้วก็จะไปขึ้นรถทัวร์นะครับหรือว่า รถแท็กซี่นะครับที่จอดให้บริการทางด้าน ทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูที่แปดนะฮะ ที่จะไปขึ้นรถบัสนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่บ่าวได้เกริ่นนะฮะจุดที่ไปเชื่อมต่อ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งที่นักท่องเที่ยวลงจากเครื่องเดินออกมานะครับมาขึ้นรถ ฝั่งนี้นะครับด้านนอก ประตูที่แปดนะฮะ ส่วนฝั่งที่จะไปเชื่อมต่อกับ Airport Rail Link นะครับเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ นักท่องเที่ยวสามารถนะฮะเชื่อมต่อลงไป อย่างรถไฟฟ้า Airport Link นะฮะเพื่อจะ เข้าไปในกรุงเทพมหานครนะครับไปเชื่อมต่อกับ บี ที เอส นะฮะ จุดที่เป็นสถานีพญาไทนะครับ เบิ่งบันไดเลื่อนพี่น้อง นี่ครับเมื่อเราลงจาก ชั้นที่เป็นทาง ขาเข้านะครับขาเข้าประเทศไทยนะครับ นี่คือบันไดที่ลงมานะครับ แล้วก็เดินมาอีกหน่อยนะครับก็จะเห็น เห็นเส้นทางที่เชื่อมต่อไปยัง สถานีรถไฟฟ้า Airport Link สุวรรณภูมินะครับ สะดวกสบายครับท่านผู้ชมครับการเดินทางนะฮะ นี่แหละคือสิ่งที่บ่าวโบอยากนำเสนอนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับมาประเทศไทย นี่ครับรถไฟฟ้าด่วน ฝั่งนี้ก็จะเป็นสนามบินนะฮะชั้นล่างเลยครับ
ไปนะครับก็จะไปนั่งรถ ใต้
ครับบาโบเองก็ได้ไปอัปเดตนะฮะ สนามบินสุวรรณภูมินะฮะอัปเดตนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะมาเฉลิมฉลองวันสงกรานต์ไทยนะฮะ ต้อนรับสงกรานต์ขึ้นทะเบียนมรดกโลกทางวัฒนธรรมเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห ด้านหลังก็จะเป็นสนามบิน สุวรรณภูมิที่เชื่อมต่อไปยัง รถไฟฟ้า Airport Link เนาะพี่น้องเนาะที่จะเข้าไปกรุงเทพมหานคร สำหรับคลิปนี้บาวโบเองต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เห็นได้รับชมช่วงวันที่เจ็ดเมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมใดที่มักก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาวโบเนาะพี่น้องเนาะสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันละกันสำหรับคลิปนี้มื้อนี้สำบายดีสวัสดีครับ